สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ พี่มี deck อะไรบ้างที่บ้านผมสงสัยจังเลย นี่เป็นคำถามหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าส่งเข้ามาถามผมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในทาง YouTube ใต้คอมเมนต์ต่างๆ แล้วใน Inbox ก็ตามนะครับ อ่ะ วันนี้แหละเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่ามี deck อะไรบ้าง อ่ะเริ่มจากกล่องแรกก่อนเลยอันนี้นะครับ อันนี้เป็น Battle Spirit นะครับ ก็จะมี deck นี่ เป็น deck ของเซนจูนะครับ สีฟ้าดอกบัว นี่ แล้วก็ deck นักวิจัยหกสีนะครับ นักวิจัยหกสี นักวิจัยโลโลก็อตเซกนะครับอ่ะ อันนี้สอง deck แล้วนะ ใครนับใครนับได้ก็ก็นับไว้ผมแล้วกันนะผมไม่เคยนับเลยว่าผมมี deck อะไรบ้างนะครับของตัวเอง อ่ะมันต่อกันที่กล่องนี้ครับ เปิดเข้าไป คือบางอันผมว่าว่าจะไม่ได้ใส่กล่องเอาไว้นะ เออมุกกล่องไม่พอ นี่ครับ เปิดมาให้ดูว่ามันคืออะไรเนาะ ปึ๊บ Jackknife ครับ เก็บ รู้อยู่แล้ว จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากเลยเว้ยทุกคน มันคือไอ้ deck ที่ผมลงในในเอ่อส่วนใหญ่ก็คือ deck ที่มันลงใน playlist ของ deck profile นั่นแหละนะครับ แต่ก็อ่าเปิดเปิดก็ได้นะครับเห็นถามกันมาเยอะขนาดนี้ อ่ะ ต่อไปครับ บัดดี้ไฟท์ เป็น deck อ่า เขาเรียกว่าจากกันทัวดราก้อนนะครับ แล้วก็อันนี้มีเอ่อ แอสโทรเกียนะครับ อันนี้ที่ไอ้นี่เปลี่ยนไว้เดี๋ยวว่าแยกเอาไว้พอดีว่าผมจะไปทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่านี้มันเผ่ามันผิดนะเห็นไหม ว่าจะไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะ อ่ะ อ่ะ Battle Spirit อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ Battle อาจจะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าหยิบกล่อง Battle มาได้ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น deck Ultimate เป็น deck Ultimate หกสีนะครับผม อันนี้ก็เคยลงไปแล้วเหมือนกันนะครับ Ultimate หกสี อันนี้ deck ของ Lord Dragon ครับ ซึ่งก็เคยทำ deck profile อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ดูเนี่ยของ deck พวกนี้แบบว่า เห็นเปิดมา เฮ้ย ผมสนใจ deck นี้จังเลย ทำไมเอ่ออยากรู้จังครับว่า list มันเป็นยังไงเนี่ย กดตัว i บริเวณนี้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดูที่ playlist เลยนะครับว่า อันไหนจัดยังไงยังไงบ้างนะครับผม อ่ะ ต่อไปครับผมกล่องนี้อ่ะ เปิดเปิดทางนี้แล้วกันนะ ฟืบมีกล้องโฟกัสไม่ค่อยดีเลย อ่ะ Battle Spirit แล้วทำไมผมหยิบออกมาได้แต่ Battle เนี่ย อันนี้เป็น deck อ่าอามาเทราสึนะครับ สีแดง อ่ะ ต่อไป deck นี้ โฟกัสสิลูก เออ นี่ อัลเฟรดนะครับเป็น deck Blaster Blade ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่เป็น Blaster Blade เป็น Blaster Blade ภาค G นะครับ Blaster Blade Exceed เออเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะเก็บไปเรื่องที่อันเฟรดเลย อันนี้ครับเรียกว่าน่าจะคุ้นกันอยู่ดีนะครับ กล่องนี้เปิดมาปุ๊บท่าด้าน Jackknife ครับ เก็บ บัดดี้ไฟ Jackknife Dragon นะครับ เป็น Jackknife อันล่าสุดนั่นแหละที่ผมจัดเอาไว้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เปิดมาแทแดนอาทูล่าครับ เก็บบัดดี้ไฟอาทูล่าอ่ะ ต่อไปครับกล่องนี้ นี่กล่องแวนการ์ดมาเลยครับไปท้ายข้างในเป็นอะไรลิงจ็อกเกอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม อันนี้เป็น deck Royal Paladin V นะครับ Royal Paladin V ก็คือ deck profile อันล่าสุดภาวะที่ได้จัดไปนะครับอ่ะต่อไปต่อไป อันนี้ deck อัลเฟรดอัลเฟรดอัลเฟรดตัวไหนอัลเฟรดตัวนี้ครับ เรียกว่าเป็น deck อ่า deck นักดาบแห่งแสงนะครับ อันนี้ไม่เคย อันนี้ไม่เคยเปิดให้ อันนี้ไม่เคยเปิดให้ดูเนาะ เออ อันนี้ไม่เคยทำ deck profile นะครับ ไม่ต้องสงสัยไปถ้าเกิดหาไม่เจอ deck นักดาบแห่งแสงครับ เป็นอีก deck หนึ่งที่สนุกทีเดียวเวลาเล่นนะครับ สนุกมาก อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น deck ของ Brave Ultimate เป็น deck Almighty Brave นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะต้องเรียกว่า deck ของ ต้องเรียกว่าเป็น deck อะไรวะ deck ไอตัวนั้นอะอ๋อเรียก deck deck อ่า Fides นะครับ Almighty Fides อ่ะ มาอันนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนมุมกล้องกันเล็กน้อยเพราะว่ามันต้องจริงๆ ผมยังต้องยืนถ่ายเลยจริงๆนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า ดูนะครับว่ามันมี deck อะไรบ้าง เดี๋ยวขยับให้มันดูประมาณนี้นะครับ จะได้ดู balance กัน อันนี้ครับ กล่องแรกของเราเปิดเลย อันนี้จะเป็นโปเกมอนครับ ซึ่งโปเกมอนสามารถสปอนเซอร์เราได้นะครับ ก็จะเป็นพวกอะไหล่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมก็เคยมีโอกาสได้ไปเล่นโปเกมอนมานะครับ ก็ต่อไปครับ เป็นอีก deck หนึ่งภาษาญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คืออัลเฟรดครับ ก็เป็นเหมือนเดิมเลย เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีจีโซดก็เรียกว่าเหมือนเหมือน deck ไทยอะเล่นเล่นซ้ำแล้วเล่นซ้ำอีกอะโอ้คิดดูแล้วกัน อ่ะต่อไปนะครับอันนี้แล้วกันเนาะกล่องเปล่าครับ อันนี้นี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมเคยเล่นโปเกมอนเห็นไหมเป็น starter โปเกมอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็ตามตามไม่ทันแล้วนะอ่ะอันนี้ครับภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว คืออะไรนะครับ นี่เป็น deck ภาษาญี่ปุ่นครับ เป็น Liberator กันโมนะครับ ซึ่งความเก่งกาจของมันเนี่ย <laughs> ก็น่าจะน่าจะรู้กันแล้วนะมันเคยมาไทยแล้วว่าความเก่งของมันเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ อันนี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่เลย Darkness ครับ สาย เอ่อ Orcust Dragon ต่อไปครับ กล่องนี้ คืออะไร โห แคนการ์ด Royal Paladin นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็น Royal Paladin นะครับ เรียกว่า เหมือนเป๊ะ <laughs> Royal Buster Blade Exceed นะครับ อันนี้กล่องเปล่าครับ เก็บกล่องเปล่าทำไมวะเนี่ย อ่ะ ต่อไปครับ Royal Paladin สาย Sanctuary Guard นะครับ อีกเด็กหนึ่ง เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปอันไหน อันนี้ อันนี้แล้วกัน อ๋อ อัน อันนี้เปิด อันนี้ อันนี้เปิดให้ดูไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับ พอดีเพิ่งเอามาใส่กล่องเนาะ อ่ะ อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้ครับ อันนี้เป็นเด็กที่หลงเหลืออยู่ของผม เกียร์โคนิคอลสาย สายมังกรกาลอวกาศนะครับ สาย เออ ไม่ใช่มังกรกาลอวกาศนี่ เป็นสายไอเนี่ย สายตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยโคนอสคอมมานะครับ เป็นเกียร์สายโคนอสคอมมา เก็บ อันนี้กล่องเปล่าอีกแล้ว จริงๆ คือมันมี deck นะครับ แต่ว่าพอดีว่าเอาไปจัด มันยังมี คือนอกจากตรงเนี้ย มันยังมี deck ที่กำลังเอาไปจัดอยู่เว้ย มันก็เลยแบบว่าบางกล่องอาจจะหายไปนะครับ เรียกว่าเอาไปปรับปรุงนะครับ เขาเรียกว่าทำให้มันเข้ากับ patch ปัจจุบัน อ่ะ อันนี้อะไรนี่ไหมไม่โปเกมอนนะครับ โปเกมอนนี่นี่ deck ไหนครับ ถามว่าผมเล่นสมัยไหนนะครับ โปเกมอนนี่คือสมัยคาแม็กนะครับ เล่น deck คาแม็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรมันก็เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ เออ ตอนแรกอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าจะกลับไปเล่นตอนมี อี วี มาเว้ย เออ ซึ่ง deck ถ้าเกิดใครตามโปเกมอนนะ โปเกมอนนะครับ จะรู้ว่าไอ้ deck อี วี เนี่ย โอ้โห เขาเรียกว่าปั่นราคากันแรงมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อสุดท้ายก็ไม่ได้กลับไปนะครับ อ่ะ กล่องนี้ กล่องสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรครับ อันนี้เป็น Battle Spirit เนาะ ก็จะเป็นพวกรวมเบฟต่างๆนะ เออ ประมาณนี้ มีแค่นี้ อันนี้ก็จะอันเก่าแหละ วนแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ก็นี่แหละ เอาเป็นว่านี่คือเด็คทั้งหมดของผมนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะคิดว่าคลายข้อสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ พี่ครับมีเด็คอะไรบ้าง คิดว่าน่าจะคลายข้อสงสัยของหลายคนแล้ว แต่ว่าคือในอย่างที่บอกว่ามันมีไอ้อันที่กล่องมันว่างๆอยู่นะครับ ว่างๆอยู่ ก็คือเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปปรับปรุงแหละ ให้มันเข้ากับปัจจุบันนะครับ จริงๆมันยังมีอีกหลายเด็คนะ แต่ว่าอันนี้คือที่แบบว่าทั้งยังไม่ได้คิดว่าจะปรับปรุงมันกับ สำเร็จรูปแล้วไม่สามารถจะจัดให้มันดีไปกว่านี้ได้แล้ว ก็คือเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากดูแบบเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงทุกอย่างแล้วว่ามันมีอะไรขนาดไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์อะไรกันมาเยอะๆก็ได้นะ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดมีคนสนใจนะครับ อยากลองทำอะไรเม้นต์มาใต้ล่างนะครับ ทำได้ก็จะทำเนาะ